This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าทำไมสงครามเย็นที่ยืดเยื้อแล้วก็มีความตึงเครียดในช่วงทศวรรษที่ 70-80 นั้นท้ายที่สุดก็คลี่คลายลงไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 80 เหตุไฉนสหภาพโซเวียตที่ยิ่งใหญ่ถึงมีการแตกตัวออกมากลายเป็น 15 รัฐ และเหตุไฉนเศรษฐกิจรัสเซียซึ่งแต่เดิมนั้นเคยเป็นระบอบคอมมิวนิสต์กลายเป็นเปลี่ยนแปลงออกมากลายเป็นระบอบทุนนิยมและมีระบอบคณาธิปไตยทับซ้อนอยู่คำตอบของประเด็นเหล่านี้ครับอยู่ในประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้ครับเราจะไล่เลียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยบุคคลหลักของเรื่องนี้ผู้เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1990 และถือเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 ในฐานะที่เป็นบุคคลที่ยุติสงครามเย็นด้วยความกล้าหาญของเขา และบุคคลคนนี้เคยถูกถามครับว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างนักการเมืองกับรัฐบุรุษ เขาตอบว่านักการเมืองคือคนที่คิดถึงแต่การเลือกตั้งในครั้งหน้า แต่รัฐบุรุษคือผู้ที่คิดถึงอนาคต เส้นทางทางการเมืองของเขามันตอกย้ำว่าชายคนนี้ Mikhail Gorbachev คือรัฐบุรุษอย่างแท้จริง และเขาคือกุญแจดอกสำคัญในการยุติสงครามเย็น แต่กระนั้นนโยบายของเขา perestroika และ glasnost ทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด รวมถึงการแตกสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 อีกด้วย ก่อนที่จะพูดถึงการยุติสงครามเย็นครับเรามาดูกันถึงบริบททางประวัติศาสตร์ก่อนยุคของ Mikhail Gorbachev กันก่อนสหภาพโซเวียตหลังจากการปฏิวัติบอลเชวิกครับนอกเหนือจากความแข็งแกร่งในการขยายอำนาจสู่รัฐรอบข้างสถาปนาสหภาพโซเวียตที่แข็งแกร่งชัยชนะเหนือนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่2การเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเขากับสหรัฐอเมริกาในสงครามเย็นทำให้พวกเขากลายเป็นมหาอำนาจของโลก หลังจากที่ผ่านผู้นำไป4รุ่นได้แก่เลนิน สตาลิน ครุชเชฟและเรโอนิด เบรชเนฟพวกเขาส่งต่ออำนาจสู่ผู้นำรุ่นที่5ยูริ อันโดรปอฟที่ถึงแก่อสัญกรรมหลังจากครองอำนาจได้เพียงแค่2ปีกว่าๆจากนั้นส่งต่ออำนาจให้กับผู้นำคนต่อมาคือคอนสแตนติน เชอร์เนนโกที่ก็ครองอำนาจได้ไม่ถึงเพียงแค่2ปี ในปี 1985 ครับพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตเหมือนกับจะรู้แล้วครับว่าการเลือกผู้นำที่มีอายุมากๆมันเป็นปัญหาต่อการเดินหน้าประเทศจึงได้มีการลงมติในการเลือกผู้นำอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขาและนั่นคือ Mikhail Gorbachev เป็นเลขาธิการใหญ่ของสหภาพโซเวียตด้วยวัยเพียงแค่54 ปี ฟังแล้วเหมือนไม่น้อยนะครับแต่ถ้าไปเทียบกันกับผู้นำก่อนหน้านั้นพบว่าเขามีอายุน้อยมากๆถ้าเทียบกันกับผู้นำเกือบทุกคนก่อนหน้าเขาเอง แตกต่างไปจากผู้นำคนอื่นๆครับที่เขานั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเพียงเพื่อทำให้สิ่งที่มันเป็นอยู่นั้นเดินต่อไปเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ถึงแม้ว่ามันจะดูไร้อนาคตผู้นำเก่าๆก็จะทำแบบเดิมตลอดทำให้กอร์บาเชฟเองได้มีการวางแผนในการปฏิรูปสหภาพโซเวียตกันขนาดใหญ่ด้วย ในยุคนั้นต้องยอมรับครับว่าไม่มีใครคบหากับสหภาพโซเวียตจะยกเว้นก็แต่เพียงแค่กลุ่มประเทศบริวารในกลุ่ม Warsaw Pact หรือประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ที่ก็อยู่ด้วยกันกับสหภาพโซเวียตแบบมีความจำใจด้วยความแข็งแกร่งของกองทัพแดง ดังนั้นครับจึงไม่มีประเทศเสรีใดเลยที่อยากจะเปิดประตูคุยกับพวกเขาถึงแม้ว่าพวกเขาจะแสดงท่าทีว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในยุคของ Mikhail Gorbachev ก็ตามแต่ แต่ที่สุดแล้วครับนาง margaret thatcher นางสิงห์เหล็กแห่งอังกฤษ เป็นคนแรกที่ยอมเปิดประตูต้อนรับการเดินทางมาของ Mikhail Gorbachev ที่ลอนดอนในปี 1984 โดยในครั้งนั้นหลังการประชุมแล้วนางทัชเชอร์บอกกับชาวโลกว่าเขาคือคนที่พวกเราน่าจะสามารถที่จะทำงานร่วมด้วยได้ กลับมาที่โซเวียตกันบ้างครับภายใต้การนำของกอร์บาเชฟครับทุกอย่างเปลี่ยนไปในพริบตาเขานำประเทศด้วยสไตล์ของผู้นำที่แตกต่างไปจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเขาลงพื้นที่พูดคุยกับคนทั่วไปรับฟังปัญหานำปัญหาที่ได้มาแก้ไขอย่างเร็ว สิ่งที่เคยเป็นสิ่งต้องห้ามในสหภาพโซเวียตเช่นร้านหนังสือการเล่นดนตรีการประกอบศาสนกิจกลายมาเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ครับรวมถึงเรื่องของการเดินขบวนร้องเรียนรัฐบาลเรียกร้องประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นในแง่เศรษฐกิจหรือมิติต่างๆสิ่งนี้เองครับนำไปสู่การที่เขาเปิดให้ประชาชนนั้นทำธุรกิจได้ธุรกิจหลักๆที่ต้องการในเวลานั้นคือการเปิดโอกาสให้นักธุรกิจเริ่มต้นใหม่เหล่านั้นนำเข้าสินค้าจากโลกตะวันตกสามารถนำสินค้าจากโลกตะวันตกเข้ามาในรัสเซียได้โดยไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไป และในช่วงเวลานี้ครับต้องฝากเอาไว้นิดนึงครับว่าจุดนี้เองทำให้ในเวลาต่อมารัสเซียเกิดเศรษฐีจำนวนมากมายหลายคน ซึ่งกลายมาเป็นคณาธิปไตยหรือ oligarh บางคนบอกว่ามันคือระเบิดเวลาสำหรับสังคมโซเวียตและรัสเซียในช่วงวางพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่ซึ่งมีความเป็นลักษณะของเศรษฐกิจผูกขาดกันด้วย แน่นอนครับว่าในช่วงที่มีการนำนโยบายใหม่ๆเหล่านี้เข้ามาเขาได้รับความนิยมจากประชาชนอย่างรวดเร็วทีเดียว นอกจากนี้ครับอีกตัวหนึ่งซึ่งเร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของกอร์บาเชฟให้รวดเร็วมากขึ้นคือโศกนาฏกรรมซึ่งเกิดขึ้นกับเตาปฏิกรณ์ปรมาณูหมายเลข 4 ที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เมืองโชโนบิล โรงงานไฟฟ้านี้ถือเป็นความภาคภูมิใจครับในวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียต โดยโรงไฟฟ้านี้สร้างขึ้นในปี 1972 ครับอยู่ในเขตตอนเหนือของยูเครนบริเวณปากแม่น้ำปรีปรัตแล้วก็ดนีเปอร์สในยุคที่ยูเครนยังเป็นส่วนหนึ่งกับสหภาพโซเวียต ในการบริหารจัดการที่ย่ำแย่ของภาครัฐในช่วงเวลานั้นความพยายามในการปิดข่าวที่กว่าสาธารณชนจะรับรู้ข่าวนี้ก็ผ่านมาแล้ว2สัปดาห์เป็นการตอกย้ำครับว่าโซเวียตจำเป็นต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ และทำให้โซเวียตนั้นเรียกร้องให้ผู้นำคนใหม่คนนี้ Mikhail Gorbachev นำเส้นทางสู่โซเวียตในยุคใหม่อีกด้วย แต่แน่นอนแล้วครับว่านโยบายนี้ glasnost ซึ่งแปลว่าการเปิดและ perestroika ที่แปลว่าการปรับกลายมาเป็นเทรนด์ของการเดินหน้าสหภาพโซเวียตรุ่นใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าเอาชนะใจประชาชนจำนวนมากรวมถึงประชาคมโลก แต่ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินมันเป็นเรื่องที่ข้าราชการนั้นรู้สึกเหนื่อยหน่ายเพราะเป็นการสร้างงานเพิ่มเติมขึ้น เพราะองค์ประกอบหนึ่งที่มีความสำคัญครับก็คือข้าราชการของโซเวียตกันเอง ระบบการบริหารการเมืองสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เดิมเจ้าหน้าที่ของรัฐโซเวียตที่กลับมองนโยบายนี้รวมถึงตัวกอร์บาเชฟเองว่าเป็นภัยคุกคามทำลายความยิ่งใหญ่ของพวกตนดังที่จะกล่าวต่อไปด้วยครับ มาดูกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับโลกตะวันตกกันบ้างนะครับว่าทางด้านของกอร์บาเชฟเองได้มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นเพื่อนของเขาเป็นชาวจอร์เจียก็คือเอดูอาร์ด เชวาร์ดนาเซ่ โดยเริ่มต้นในการเปิดสัมพันธ์กับชาติตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสหรัฐอเมริกา การพบกันระหว่างกอร์บาเชฟกับ Ronald Reagan ที่เจนีวา summit ในปี 1985 ถือเป็นการลดความตึงเครียดในสงครามเย็นอย่างมีนัยสำคัญ Ronald Reagan บอกกับชาวโลกครับว่าสิ่งที่ margaret thatcher ได้เคยบอกชาวโลกเอาไว้ก่อนหน้านี้ ว่า Gorbachev คือคนที่โลกตะวันตกสามารถทำงานร่วมกันได้มันเป็นความจริง ทั้งสองท่านคือผู้นำสองมหาอำนาจโลกทั้ง Ronald Reagan และ Mikhail Gorbachev ยังพบกันอีกหลายครั้งมิตรภาพของสองมหาอำนาจโลกที่ก่อนหน้านี้ดูแล้วเป็นไปไม่ได้เลย กลายมาเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และสัมผัสได้ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี กอร์บาเชฟเองตระหนักดีครับว่าการใช้ทรัพยากรมากมายในการทำสงครามนั้นไม่ได้ทำให้โลกใบนี้และสหภาพโซเวียตนั้นดีขึ้น จึงได้มีการตัดสินใจในการถอนทหารจากอัฟกานิสถานในปี 1989 รวมถึงการส่งสัญญาณให้กับรัฐบริวารใน Warsaw Pact เรียกง่ายๆก็คือ พันธมิตรด้านความมั่นคงซึ่งเป็นการต่อต้านนาโต้นั่นแหละครับโดยที่เริ่มต้นให้อิสระในทางการเมืองกับรัฐเหล่านั้นที่ต่อมานำไปสู่การเลือกตั้งทั่วไปในหลากหลายประเทศเช่นในโปแลนด์ที่นายเลกวาเวนซาชนะการเลือกตั้ง การเลือกตั้งในฮังการี การปฏิวัติเวลเวต ในเช็กโกสโลวาเกียที่นำไปสู่การแบ่งแยกประเทศระหว่างสาธารณรัฐเช็กและสโลวาเกียในที่สุดอย่างปราศจากความรุนแรง ในแง่ของการผ่อนคลายความตึงเครียดครับคือการส่งสัญญาณไปสู่ผู้นำของเยอรมันตะวันออกถึงการที่พวกเขาสามารถที่จะเลือกอนาคตของเยอรมันตะวันออกเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมองสีหน้าสหภาพโซเวียตอีกต่อไป การทำลายกำแพงเบอร์ลินในปลายปี 1989 ครับกลายเป็นสัญลักษณ์ให้ทั่วโลกรู้ว่า ยุคแห่งสงครามเย็นนั้นผ่อนคลายลงไปแล้วโลกจะเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพอย่างแท้จริง และสิ่งนี้ครับทำให้ Mikhail Gorbachev ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1990 ถึงแม้ว่าภาพที่เห็นจากมุมประชาคมโลกเขาจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มีความกล้าเปลี่ยนแปลง โลกทั้งใบนั้นดูน่าอยู่มากขึ้น รวมถึงการที่ตัวเขาเองครับลงสมัครรับเลือกตั้งและชนะการเลือกตั้งกลายมาเป็นประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียตโดยเสียงข้างมากที่ถล่มทลายมันตอกย้ำถึงคะแนนนิยมที่ประชาชนมอบให้กับเขา แต่องค์ประกอบเหล่านี้ในการที่พาเขาไปเป็นเซเลบริตี้ระดับโลกเป็นบุคคลแห่งทศวรรษมันไม่เพียงพอครับต่อการดำรงคงอยู่ในอำนาจของพวกเขาด้วย การเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ทำให้บรรดาสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เจ้าหน้าที่รัฐไม่พอใจ เจ้าหน้าที่รัฐในโซเวียตเองไม่แตกต่างไปจากเดิม บ่อยครั้งที่ชาวโซเวียตเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิรูปการทำงานให้เร็วขึ้นและเป็นมิตรกับประชาชนมากขึ้นเพราะกอร์บาเชฟนั้น เดินหน้าในการปฏิรูปโซเวียต แต่ว่าประชาชนชาวโซเวียตได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้ เจ้าหน้าที่รัฐมักจะตอบเสมอว่าเลนินมาแล้วก็ตายไป สตาลินมาแล้วก็ตายไป ครุชชอฟ เบรชเนฟ อันโดรปอฟ เชเนนโกมาแล้วก็ตายไปอีกเดี๋ยวกอร์บาชอฟก็ตายเหมือนกัน ในแง่เศรษฐกิจครับ กอร์บาเชฟเองไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้แม้ว่าจะมีการเอาระบบตลาดเข้ามาใช้ในโซเวียตปัญหาข้าวของแพงสินค้าขาดแคลนเป็นปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แม้แต่น้อย คนที่ได้รับประโยชน์ครับคือบรรดากลุ่มคนตัวเล็กๆที่มีความกล้าหาญในการนำเข้าสินค้าจากโลกตะวันตกและเอามาขายในราคาที่แพงสูงลิ่วจนกระทั่งร่ำรวยและต่อมาสามารถนำเอาเงินเหล่านี้ต่อยอดไปในการซื้อสัมปทานหลังจากที่รัฐบาลมีการแปรรูปทรัพย์สินของรัฐในเวลาต่อมาที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม oligarch กลุ่ม oligarh เหล่านี้หารายได้ร่ำรวยมหาศาลจากช่วงเวลาที่กอร์บาเชฟเปิดประเทศและเปิดเศรษฐกิจในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปี จนกระทั่งท้ายที่สุดพวกเขากลายเป็นกลุ่มบุคคลที่ครอบงำเศรษฐกิจรัสเซียหลังจากการแตกตัวของโซเวียตได้อย่างมหาศาลเข้าครอบคลุมธุรกิจต่างๆน้ำมันถ่านหินเหล็กโทรคมนาคมขณะที่กอร์บาเชฟเอง ตระหนักถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสันติภาพแต่ยังไม่ได้มีการวางพื้นฐานให้กับโครงสร้างเศรษฐกิจที่เข้าถึงได้สำหรับประชาชนทุกคนของสหภาพโซเวียต ว่าง่ายๆครับ glasnost และ perestroika ตอบโจทย์ประชาธิปไตยการเมืองได้แต่มันไม่สามารถตอบโจทย์เศรษฐกิจได้เพราะในที่สุดมันคือการวางพื้นฐานไปสู่คณาธิปไตยในยุคของบอริส เยลซิน ตลอดจนเรื่อยมาจนกระทั่งสู่วันนี้ และนั่นก็คือพื้นฐานในการที่ทำให้ในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้า กอร์บาเชฟผู้ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในศตวรรษที่แล้วจำเป็นต้องก้าวลงจากอำนาจ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.